ยกที่ 3 ครับ ระหว่างสมิงดำลูกสวนกางเกงดำกับเสกสรรแฟร์เท็กซ์กางเกง แดงโอ้เปิดยกที่ 3 นาทีแรกก็แม่ใส่กันเลยครับแลกกันใครดีใครอยู่เลยครับ แม่มาถึงก็ปักหลัก เรียกว่าปักหมุด แลกกันเลยครับแต่ก็ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ นี่เป็นยกที่ 3 ครับ เสกสรรเดินเข้าไปสมิงดำงัดหมัดเข้ามา ครับ เสกสรรพยายามจะล้วงลำตัวเตะขวา ครับแม่พยายามเล็งๆกันรอจังหวะอ้าว สมิงดำก็ เข้าไปแม่ ยับซ้ายมาเสกสรรเตะขวา สมิงดำเตะขวา เสกสรรเตะขวาสมิงดำต่อยขวาก็เสกสรรเข้ามาต่อย 1-2 สมิงดำก็สวนนะครับ สมิงดำยับซ้ายเสกสรรขยับเข้าไป เสกสรรเตะขวา ตอนนี้อ้อแลกแข้งเขาละแข้งครับแม่จะกระโดดต่อยสมิงดำเสกสรรก็เข้ามาอ้าว สมิงดำมาต่อย 1-2 เข้าไป เสกสรรก็เตะขวา แลกเตะกันไป อ้าว เตะมาเตะไป เสกสรรก็ต่อย 1-2 ครับสมิงดำก็ยังยึกยักรอจังหวะ อ๋อจากกระโดดเตะแล้วต่อยขวา อ๋อต่อยวืดทั้งคู่นะครับ ขยับเข้าไปเสกสรรขยับเข้าไปสมิงดำยิงขวาสวนสมิงดำต่อยขวา เสกสรรต่อยขวา สมิงดำก็ต่อยแม่เล็งๆจะเลือก เล่นหมัดแลกหมัดกันอ้อ สมิงดำก็เตะสูงมาครับเมื่อกี้นี้แต่ว่าก็บังไว้ สมิงดำหักศอกเสกสรรเดินเข้าหาแตะ สมิงดำยังมีศอกกลับ แต่ไม่ถูก อ๋อเอามั่งครับ เสกสรรจะศอกกลับมั่งครับเตะขวา เตะขวาอ๋อ สมิงดำต่อยขวา ปลายยกที่ 3แล้วครับแม่คู่นี้ อาวุธนี่ก็ แล้วแต่มุมมองนะครับ เสกสรรนั้นเดินเข้าหาตลอด แต่ว่าสมิงดำก็มีสวนแม่คู่นี้ก็ต่อยกันสนุกครับ แต่ก็ชอบใจ เดี๋ยวก็ต้องดูกันครับว่าเป็นไงบ้างผลการ ตัดสิน แม่แลกจูบกันนะครับ แม่สมัยก่อนก็มีจอมจุมพิษนะครับแสงเทียนน้อย ดูครับ โอ้ย เล็กน้ำกระจาย ดูแล้ว ดูภาพสโลว์แล้วนี่ก็รู้สึกว่าสมิงดำจะทำได้ มากกว่า เสกสรรนะครับเสกสรรแต่เสกสรรก็ขยันเดินลุยสู้นะครับ เราดูผลการตัดสิน
Please turn back to the judges' scorecards. All three judges have come
ก็เป็นว่าเอกฉันท์
of your winner by unanimous decision.
ดำก็ถูกต้องแล้วครับ